สวัสดีค่ะ วันนี้หินซุปเปอร์เซเว่นของ ร้านน้องโรตีเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย รอบนี้น้องได้มาแค่ 10 ชิ้นนะคะ รีบจับจองด่วนก่อนที่จะหมด เพราะว่ารอบนี้รอถือว่ารอนานนะเกรดเนี้ยรอนานเกรดสวยแร่ชัดเหมือนกันค่ะ เรามาดูที่4ชิ้นนี้ก่อน4ชิ้นนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ไซส์ประมาณ 11 มิลนะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่ 2,500 บาทพร้อมส่งฟรี ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก็คือ 2,500 บาท ราคานี้เลย ไซส์ 11 มิลนะคะ สำหรับ หินซุปเปอร์เซเว่นใช่ไหมคะ ก็คือจะรวมจบครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะร่ำรวยเงินทองเมตตามหานิยมสุขภาพเนี่ยค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ หรือใครที่แบบว่า ศาสตร์บำบัดอยากแบบ มีจิตสัมผัสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ sixth sense เนี่ยค่ะ หินชนิดนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากเหมือนกันค่ะ นี่มีรุ้งขึ้นด้วยนะ ถือว่าแร่ชัดมากๆเลยค่ะ น้องมีไซส์ 11 มิลนะคะ 11 มิลน้องโรตีจัดโปรที่ 2,500 บาทพร้อมส่งฟรีเลยนี่เลย และชัดตามนี้เลยค่ะ เม็ดก็จะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่ง 11 มิล แต่ก็ จัดว่าเป็นเกรดสวยเลย เกรดสวยแล้วก็ใสค่ะ ใสสวยเห็นแร่ชัดเลยค่ะ ตามนี้นะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ แล้วก็น้องมีอีกรุ่นหนึ่ง จะไซส์ประมาณ 12 มิลนี่ 12 มิล 12 ถึง 12.5 นะคะ 12 ถึง 13 มิล จะอยู่ที่ น้องโรตีจัดโปรอยู่ที่ 3,000 แล้วกันค่ะ 3,000 บาทพร้อมส่งฟรี พี่ๆสนใจก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มให้แต่ละชิ้นเงี้ยค่ะ ว่าจะรับชิ้นไหนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ประมาณไซส์ประมาณ 12.5 ถือว่า เกรดสวยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ 3,000 บาทพร้อมส่งฟรี เนี่ยค่ะ มีหลายขนาด มี 6 ชิ้นนะคะ รุ่น 12 มิลถึง 13 มิลมีอยู่ 6 ชิ้น แร่ชัดทุกเม็ดเลย นี่เลย เม็ดจะใหญ่นิดหนึ่ง แต่ก็จัดว่าเกรดสวย รีบจองนะ นานๆทีน้องจะได้มา สวยมากนี่เส้นนี้สวยมาก รุ่น 12 ถึง 13 มิลจะมีแค่ 6 ชิ้นนะคะ พี่ๆสนใจชิ้นไหนก็เดี๋ยวลองสอบถามเข้ามาอีกทีหนึ่งได้เลยเนี่ย แต่ชิ้นนี้สวย การขึ้นควอตซ์แร่ๆแบบว่าหนาแน่นหนาแน่นสวยมากมากเลยค่ะ โอเค น้องมี 11 มิลจัดโปรที่ 2,500 บาทพร้อมส่งฟรี แล้วก็ไซส์12ถึง13 มิลนะคะ จัดโปรที่ 3,000 บาท รอบนี้มีแค่ 2 ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีซูเปอร์ 23 multicolor ซูเปอร์ 23 เข้ามาเหมือนกัน อันนี้ซูเปอร์ 23 อันนี้ซูเปอร์7ใช่ไหมคะซูเปอร์ 23 ตัวนี้ไซส์ประมาณ 10 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรที่ 1,500 บาท พร้อมส่งฟรีเช่นกันปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มสำหรับหินชนิดนี้ก็คือคล้ายๆกันนะคะ รวมจบครบหมดเลย แต่ว่าเขาจะเป็นนางพญาด้านพลังงานทั้งสองชนิดนะ จะเป็นนางพญาด้านพลังงานและสายบำบัดนะคะ ห้ามพลาดห้ามพลาดใช่ไหม จัดว่าสวยเลยไซส์ 10 มิล 1,500 บาท แล้วก็น้องมีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้เหลือชิ้นเดียวแล้ว ไซส์ประมาณ 12 มิลซูเปอร์ 23 หรือออร่าไลท์23 นะคะ เกรดนี้ไซส์ 12 มิลน้องจัดโปรอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรี เช่นกันเลย มีอุปกรณ์แถมแล้วก็มีของแถมให้ทุกกล่องนะคะ ส่งของทุกวันสนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาหรือระบุชื่อเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้องโรตีจะส่งภาพหรือคลิปวิดีโอให้ชมเพิ่มเติมนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ